สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่กับแม่ตะเคียนทองที่วัด ที่ปราสาทภูมิโปนนะผู้ชม เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขนะครับท่านผู้ชม กับแม่ตะเคียนทองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ เราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองด้วยกันนะท่านผู้ชม ว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ เราจะไปเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ สาธุแม่ตะเคียนทอง ขอโชคขอลาภหน่อยนะแม่นะ ขอให้แฟนช่องได้เห็นตัวเลขชัดๆ ก็เห็นตัวเลขชัดเจนนะแม่นะ สามอะไรเอ่ย มองไปมันเห็นเลขสามนะท่านผู้ชม สามห้าหรือสามแปด หรือสามหกเอ่ย สามห้าห้าสามท่านผู้ชมถ้าสายตา มองไม่ผิดท่านผู้ชม สามห้าห้าสามนะท่านผู้ชมเนาะจุดนี้เนาะ เห็นไหมท่านผู้ชม แอดมินมองด้วยตาเปล่านะท่านผู้ชมเนาะ สามห้าห้าสามท่านผู้ชมเนาะ ถ้าไม่สามห้าห้าสามก็น่าจะเป็นสามแปดแปดสามนะท่านผู้ชม สามแปดแปดสามสามห้าห้าสามนะท่านผู้ชม ถ้ามองไม่ผิดนะท่านผู้ชมเนาะ เราจะรูปอีกรอบนึงนะท่านผู้ชม ว่าตัวเลขจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะท่านผู้ชมเนาะ สาธุแม่ตะเคียนทอง ขอให้ลูกมองเห็นตัวเลขชัดเจนนะแม่นะ ตัวไหนไม่ออก ไม่ต้องปรากฏขึ้นมานะแม่นะขอให้ลูกมองเห็นชัดเจนนะ มดกัดนะท่านผู้ชม มดกัดนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะท่านผู้ชม สามห้าห้าสามนะท่านผู้ชมเนาะ ตามสายตาแอดมินมองเห็นนะ สามห้าห้าสามไม่สามห้าห้าสามก็สามแปดแปดสามนะท่านผู้ชม อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกสามนะท่านผู้ชม สามห้าห้าสาม สามแปดแปดสามนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ส่องไปด้วยกันดูไปด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชม ว่าเห็นตัวเลขตัวไหนเห็นเหมือนกันหรือเปล่า ก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะ มองดูได้นะท่านผู้ชม สามห้าห้าสาม สามแปดแปดสามนะท่านผู้ชมเนาะ ที่ทางแอดมินมองเห็นนะท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม นี่คือภาพบรรยากาศสวยๆที่ปราสาทภูมิโปนนะผู้ชมเนาะ มองเห็นตัวปราสาทชัดเจนนะผู้ชม เราอยู่กับเจ้าแม่ตะเคียนทองที่ปราสาทภูมิโปนนะผู้ชม ตัวเลขที่มองเห็นก็เป็นสามห้าห้าสาม สามแปดแปดสามนะผู้ชมเนาะ เดี๋ยวดูไปด้วยกันอีกรอบนึงนะผู้ชม ว่าตัวเลขเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าใครเห็นตัวไหนก็จัดได้เลยนะผู้ชมเนาะทางแอดมินโค้ดให้แล้วเนาะ ดูให้แล้วนะผู้ชม ตัวเลขที่เรามองเห็นก็คือสามห้าห้าสาม สามแปดแปดสามนะผู้ชม มองไปตอนนั้นเหมือนเลขห้าศูนย์นะผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมห้าศูนย์ศูนย์ห้าด้วยก็แล้วกันนะผู้ชม มองเห็นอยู่ด้านบนนะผู้ชมเนาะห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ สามห้าห้าสาม สามแปดแปดสาม ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย